วันนี้เองเนี่ยทางแบงก์ชาติก็ออกมาแถลงการ statement บอกว่าก็พร้อมที่จะเข้ามาดูแลเรื่องของค่าเงินบาทนะครับแล้วก็อาจจะไปดูแลไม่ให้มันผันผวนมากจนเกินไปแล้วก็ไปกระทบต่อภาคธุรกิจด้วยจังหวะนี้ให้คุณพูนช่วยอ่านเกมของทางแบงก์ชาติหน่อยครับว่าวันนี้เขาเขา action ออกมาหรือยังครับ
เป้าหมายของทางแบงก์ชาติเนี่ยคือการรักษาเสถียรภาพของค่าเงิน คือการดูแลไม่ให้ค่าเงินบาทเนี่ยผันผวนมากจนเกินไป ผันผวนผิดปกติเกินไปต้องมีการเข้ามาดูแลนะครับ อย่างเช่นอาจจะมีบางช่วงบางตอนช่วงที่ผ่านมาอย่างช่วงก่อนโควิดเนี้ยที่เราจะเห็นว่าเอ๊ะบางทีสกุลเงินฝั่งเอเชียไม่ได้แข็งค่าขึ้นมาก แต่ทำไมค่าเงินบาทแข็งค่าเยอะจังเลยอย่างเงี้ยแบงก์ชาติก็จะมีการเข้ามาช่วยดูแลเรื่องของความผันผวนได้บ้าง สามสิบสองจุดห้า ก็อาจจะเป็นโซนที่มีทั้งเป็นแนวรับสำคัญเชิงจิตวิทยานะครับแล้วก็อาจจะเป็นจุดที่ผู้เล่นตลาดอาจจะมีการวางออเดอร์อยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเงินบาทหลุดตรงนี้ลงมาปุ๊บอาจจะลงมาได้เร็ว ถ้าเรามองกับภาพพฤติกรรมหรือ flow ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ได้เนี่ยผมมองว่าหนึ่ง ทำไมเราถึงคิดว่าการแข็งค่าของเงินบาทควรจะชะลอตัวลงบ้างนะครับอาจจะมาจากด้วยตอนนี้เราเริ่มเห็นภาพว่าสกุลเงินบาทเนี่ยแข็งค่าขึ้นมาพอสมควรเมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่นๆโดยเฉพาะค่าเงินเยนนะถ้าเราไปดูเป็น เอ่อ เจ พี วาย ที เอช ดี เนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวค่าเงินเยนก็ปรับตัวลงมาต่ำกว่า ยี่สิบสาม บาทต่อร้อยเยนไปแล้ว
โอเคครับเมื่อสักครู่ก็ได้เอ่อเกริ่นกับทางคุณผู้ชมไปแล้วครับว่าวันนี้เองเนี่ยทางแบงก์ชาติก็ออกมาเอ่อแถลงการ statement บอกว่าก็พร้อมที่จะเข้ามาดูแลเรื่องของค่าเงินบาทนะครับแล้วก็อาจจะไปดูแลว่าไม่ให้มันผันผวนมากจนเกินไปแล้วก็ไปกระทบต่อภาคธุรกิจด้วยจริงๆตอนนี้มีการต้องตั้งข้อสังเกตกันว่าแบงก์ชาติจุดนี้เนี่ยจะเข้าไปแทรกแซงค่าเงินบาทหรือยังเพราะว่าทางออกของแบงก์ชาติตอนนี้มีการประเมินไว้สอง scenario แทรกแซงกับลดดอกเบี้ย จังหวะนี้ให้คุณพูนช่วยอ่านเกมของทางแบงก์ชาติหน่อยครับว่าวันนี้เขาเขา action ออกมาหรือยังครับถ้าประเมินสถานการณ์ในห้องค้าตอนนี้เองครับ
โอเคครับจริงๆต้องต้องเรียนตามตรงว่าในมุมของห้องค้าเราเองนะครับเราก็จะไม่ได้เห็นชัดเจนเลยนะว่าไอ้ช่วงนี้แบงก์ชาติมีการเข้ามาแทรกแซงเรื่องของค่าเงินนะครับแต่อยากอธิบายเข้าใจเรื่องการทำงานของทางแบงก์ชาติก่อนเป้าหมายของทางแบงก์ชาติเนี่ยคือการรักษาเสถียรภาพของค่าเงินนะครับคือการดูแลไม่ให้ค่าเงินบาทเนี่ยผันผวนมากจนเกินไปผันผวนผิดปกติเกินไปต้องมีการเข้ามาดูแลนะครับอย่างเช่นอาจจะมีบางช่วงบางตอนช่วงที่ผ่านมาอย่างช่วงก่อนโควิดเนี้ยที่เราจะเห็นว่าเอ๊ะบางทีสกุลเงินฝั่งเอเชียไม่ได้แข็งค่าขึ้นมากแต่ทำไม ค่าเงินบาทแข็งค่าเยอะจังเลยอย่างเงี้ยแบงก์ชาติก็จะมีการเข้ามาช่วยดูแลเรื่องของความผันผวนได้บ้างนะครับโดยเฉพาะช่วงแบบวันหยุดยาวช่วงสิ้นปีอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นแบงก์ชาติอาจจะมี action เข้ามาบ้างเพื่อช่วยไม่ให้ค่าเงินบาทผันผวนมากจนเกินไปตรงเนี้ยนะครับมันเป็นกรอบวิธีการทำงานของในฝั่งทางแบงก์ชาติเพราะฉะนั้นต้องเรียนตามตรงว่าในมุมของ regulator เองเขาจะไม่ได้มีระดับหรือเลเวลในใจว่าค่าเงินบาทจริงๆมันควรจะอยู่สามสิบห้า สามสิบหกหรือสามสิบสองอะไรเงี้ยไม่ไม่มีนะครับเพียงที่เขามีก็คือว่าอย่าผันผวนมากจนเกินไปผันผวนผิดปกติเกินไปต้องเข้ามาช่วยดูแลนะครับซึ่งก็จะดูแลทั้งสองด้านนะในมุมของแบงก์ชาติก็อย่างที่เราเห็นช่วงต้นปีใช่ไหมครับว่าค่าเงินบาทเองก็อ่อนค่าโอ้โหเยอะต่อเนื่องเลยนะคืออ่อนค่าไปประมาณสัก
อืม
เจ็ดแปด เดือนเลยนะครับกว่าที่จะเริ่มปรับตัวมาเนี่ยนะครับช่วงนั้นเองแบงก์ชาติก็จะมีการเข้ามาช่วยทยอยดูแลเรื่องของความผันผวนด้วยเหมือนกันเพื่อให้ฝั่งผู้ประกอบการนะครับช่วงนั้นก็อาจจะเป็นฝั่งผู้นำเข้าถูกไหมจะได้ปรับตัวได้ทันวางเลเวลในการปิดความเสี่ยงได้ถูกต้องเช่นเดียวกันกับช่วงนี้นะช่วงนี้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นเร็วไหมเร็วนะครับผันผวนสูงขึ้นไหมสูงขึ้นชัดเจนนะถ้าให้เห็นภาพก็คือว่าโดยปกติเนี่ย
ครับ อืม
ค่าเงินบาทนะครับเอาช่วงเฉลี่ย ยาวนานเลยก่อนโควิดด้วยเนี่ยความผันผวนบ้านเราอาจจะอยู่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแต่ว่าหลังโควิดเป็นต้นมาเนี่ยเหมือนเราก็เจอกับการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างอะไรต่างๆมากมายเนาะนโยบายการเงินก็เปลี่ยนไปเยอะความผันผวนสูงขึ้นเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่นานมานี้นะครับช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยความผันผวนอาจจะลงไปต่ำนิดนึงนะประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆตอนนี้มันค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาแล้วนะครับอย่างไม่นานมานี้ก็อาจจะมีบางช่วงไปถึง เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ชัดเจนว่าผันผวนสูงขึ้นกว่าปกติเพราะฉะนั้นมีเข้ามาแน่นอนนะผมว่าแบงก์ชาติก็ทยอยทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะเพียงแต่ว่าเขาก็จะดูจังหวะนะผมว่าถ้าเราสวมหมวกตัวเองเป็นเป็นเทรดเดอร์ของแบงก์ชาติเนี่ยเขาก็จะเห็น
อืม
flow ธุรกรรมทั้งประเทศก็จะรู้ว่าตอนนี้ฝั่งผู้ประกอบการผู้เล่นตลาดวางเลเวลของค่าเงินเนี่ยอยู่แถวไหนนะครับเพราะฉะนั้นแบงก์ชาติจะพยายามไม่สวนกระแส เช่นถ้าสมมุติมันเป็นธีมที่ดอลลาร์อ่อนก็จะแข็งค่าทั้งโซนเอเชียแบบนี้นะครับก็ไม่มีประโยชน์ที่จะเข้ามาช่วยประคองหรือแทรกแซงไปเลยแต่ถ้าสมมุติ บางช่วงบางตอนเอ๊ะมันอาจจะมี flow ธุรกรรมบางอย่างโดยเฉพาะเจาะจงของบ้านเราเช่นตัวที่มีผลก็คือทองคำถูกไหมฮะช่วง
ครับ
ทองคำทำ all time high แต่ว่าดอลลาร์อาจจะนิ่งๆหรือไม่ได้เคลื่อนไหวมากเงี้ยแบงก์ชาติก็ดูแล้วว่าเออโอเคมันอาจจะมี
อืม
flow ผิดปกติพวกนี้ที่เข้ามากระทบความผันผวนค่าเงินบาทก็อาจจะมีการช่วยเข้ามาประคองได้บ้างเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือถามว่าเข้ามาแล้วหรือยังผมคิดว่าแบงก์ชาติทยอยทยอยเข้ามานะครับแต่เป็นการดูแลในแง่ของความผันผวนนะไม่ได้ไม่ได้ช่วยเพื่อให้ค่าเงินบาทต้องอยู่เลเวลใดเลเวลหนึ่งเราจะได้เข้าใจตรงกันว่าในเรื่องของการดูแลค่าเงินของของแบงก์ชาติเนี่ยคือดูแลเรื่องของความผันผวนเป็นหลักนะครับ
อืมครับขออนุญาตชวนคุยต่อแล้วกันครับถ้าเราสวมสวมหมวกเป็นแบงก์ชาติล่ะครับสมมุติสมมุติว่าเราสวมหมวกเป็นแบงก์ชาติอันนี้เอ่ออยากให้คุณพูนเนี่ยช่วยช่วยวิเคราะห์ท่าทีของ action ของแบงก์ชาติหน่อยครับในการเข้ามาดูแลค่าเงินบาทตรงนี้เนี่ยเอ่อเขาเขามีมุมมองอย่างไรกับเอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรอบแนวรับ
อืม
ที่ช่วงนี้อะเอ่อช่วงนี้อาจจะมองว่าเอ๊ะสามสิบสองบาท
อา
สามสิบสองจุดแปดศูนย์บาทถ้าหลุดแนวรับสำคัญอาจจะลงไปลึกมากกว่านี้ไปถึงสามสิบสองหรือลงไปถึงสามสิบอันนี้ในหมวกสมมุติว่าเราเป็นหมวกแบงก์ชาติแล้วกันแบงก์ชาติเขามองมองแนวรับต่างๆแบบนี้อย่างไรบ้างครับคุณพูน
ถ้าสมมุติเราเราสวมหมวกตัวเองเป็นเป็นเทรดเดอร์ของฝั่งแบงก์ชาตินะครับผมคิดว่า
อืม
วิธีการประเมินก็น่าจะเป็นเชิงเทคนิคเหมือนกับเทรดเดอร์ทุกที่นะครับก็คือดูแนวรับแนวต้านที่สำคัญแต่เขาจะมีข้อมูลเสริมเพิ่มเติมที่ต่างจากพวกเราก็คือเรื่องของตัว
อืม
flow ธุรกรรมลูกค้าแบงก์ชาติก็จะรู้แหละว่าเลเวลตรงไหนที่มีคนรอทำอยู่เยอะพอสมควรเป็นเลเวลที่มีความสำคัญมีนัยสำคัญนะครับก็อาจจะเป็นเลเวลที่เขารู้สึกว่าโอเคตรงเนี้ยถ้ามันหลุดหลุดไปแล้วเนี่ยความผันผวนอาจจะยิ่งสูงไปอีกนั่นแปลว่าต้องมีการเข้ามาช่วยดูแลนะครับยกตัวอย่างเช่น สามสิบสองจุดห้า ก็อาจจะเป็นโซนที่มีทั้งเป็นแนวรับสำคัญเชิงจิตวิทยานะครับแล้วก็อาจจะเป็นจุดที่ผู้เล่นตลาดอาจจะมีการวางออเดอร์อยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเงินบาทหลุดตรงนี้ลงมาปุ๊บอาจจะลงมาได้เร็วถูกไหมเลเวลถัดไปอาจจะลงไปเหลือสักสามสิบสองต้นๆ สามสิบสอง สองห้า อะไรประมาณนี้ก่อนนะเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นการเพิ่ม volatility หรือความผันผวนกับตลาดนั้นแปลว่าถ้าแบงก์ชาติอยากจะพยายามลดความผันผวนที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่ามันจะมีปัจจัยแล้วก็แต่ที่มากระทบตัวค่าเงินเนี่ยอาจจะต้อง เข้ามาแถวนั้นหรือเปล่าอันนี้เราเดาใจก่อนนะเราเดาใจก่อนว่า
อืมๆๆครับ
เงื่อนไขของเขาคือพยายามลดความผันผวนหรือไม่ให้ค่าเงินบาทผันผวนเร็วแล้วก็สูงจนเกินไปเพื่อที่ว่าผู้ประกอบการจะได้ปรับตัวทันสมมุติเราเป็นฝั่งผู้ส่งออกละกันเรารู้ว่าโอเคถ้าเงินบาทมันยังมีแนวโน้มที่จะแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องตราบใดที่ราคาทองคำทำ all time high เรื่อยๆโอเคเราก็ต้องเตรียมตัวแล้วว่าเฮ้ยจังหวะเนี้ยเดี๋ยวเตรียมปิดนะอย่าไปรออย่าไปรอว่ามันเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมาเลยก็แล้วแต่ปิดไปก่อนอย่างเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่ทางฝั่ง
ครับ
regulator หรือแบงก์ชาติอยากให้ผู้ประกอบการเป็นนะครับก็คือพยายามปิดความเสี่ยง ลดเรื่องของการเก็งกำไรทิศทางค่าเงินเนี่ยนี่คงเป็นสิ่งที่เรามองว่าถ้าสวมหมวกเป็นเทรดเดอร์แบงก์ชาติด้วยในมุมของ regulator ด้วยเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ทางแบงก์ชาติคิดนะครับ
ครับ อืมโอเคครับอันนี้เราก็อาจจะเป็นการเดาทางเดาเดาพฤติกรรมของของทาง action ของแบงก์ชาติหลังจากนี้ว่าจะเข้ามาดูแลค่าเงินบาทอย่างไรแต่ว่าถ้าในในหมวกของเทรดเดอร์ที่เรามองจากมุมนอกเข้าไปล่ะครับอันนี้ทางคุณพูนประเมินภาพของ downside หรือว่าภาพของเอ่อการลงไป แข็งค่าของเงินบาทในรอบนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
ของเงินบาทอืม โอเคครับก็จริงเราอาจจะมองได้ทั้งหลายแบบนะแต่ละคนจะใช้ เครื่องมือหรือแนวความคิดแบบไหนได้หมดนะไม่มีถูกมีผิดจะ
ครับ
มองจากมุมมองเทคนิคก็ได้หรือจะมองปัจจัยพื้นฐานก็ได้ทีนี้ผมไล่เรียงทีละส่วนละกันนะครับถ้าเราเอาในมุมของเชิงเทคนิคเนี่ยเราก็จะพอเห็นแล้วว่าแนวแนวรับสำคัญของเงินบาทอยู่แถวสามสองห้าศูนย์เนาะถ้าสมมุติเขาแข็งค่าหลุดตรงนี้ลงมาเนี่ยนะครับโอกาสที่จะลงไปถึงสามสิบสองต้นๆเนี่ยมันมีมันมีแน่ๆเพราะว่าหลังจากนี้ไปมันไม่มันไม่มีโซนละมันก็อาจจะลงไปได้ลึกหน่อยนะครับเรียกได้ว่าไม่มีคนรอซื้อแต่ว่าถ้าเรามองกับภาพพฤติกรรมหรือ flow ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ได้เนี่ยผมมองว่าหนึ่ง ทำไมเราถึงคิดว่าการแข็งค่าของเงินบาทควรจะชะลอตัวลงบ้างนะครับอาจจะมาจากด้วยตอนนี้เราเริ่มเห็นภาพว่าสกุลเงินบาทเนี่ยแข็งค่าขึ้นมาพอสมควรเมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่นๆโดยเฉพาะค่าเงินเยนนะถ้าเราไปดูเป็น เอ่อ เจ พี วาย ที เอช ดี เนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวค่าเงินเยนก็ปรับตัวลงมาต่ำกว่ายี่สิบสามบาทต่อร้อยเยนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมที่เรามักจะเห็นในช่วงแบบนี้ก็คืออาจจะมี flow เข้ามาซื้อเงินเยนนะครับตรงนี้ก็จะช่วยชะลอการแข็งค่าของเงินบาทได้อันที่สองนะครับสินทรัพย์หนึ่งที่เรียกได้ว่า underperform มาอย่างยาวนานในปีนี้ก็คือตัวน้ำมันถูกไหมต่อให้ commodity อันนึงที่เป็นทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะแต่ทองคำปีนี้ต้องบอกว่าเขามีธีมเรื่องของทั้ง เอ่อเดี๋ยวผมเอารูปให้ดูประกอบไปด้วยดีกว่าจะได้เห็นภาพ
ได้ครับ
นะ ตืดตืดตืดอ่านะครับอันนี้จะมีทั้งภาพตัวกราฟทองคำกับตัวราคาน้ำมันดิบเราจะเห็นว่าอย่างช่วงต้นปีอย่างเงี้ยนะครับมันมีเรื่องของความขัดแย้งในตะวันออกกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะที่เจอภาพนี้มันช่วยทั้งตัวราคาน้ำมันดิบแล้วก็ตัวราคาทองคำก็ขึ้นมาด้วยกันแต่ผ่านไปสักพักนึงจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมราคาทองยังไต่ระดับได้ปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องได้แต่ราคาน้ำมันดิบนี่คือสารวันเตี้ยลงนะมีจุดหนึ่งที่ลงไปลึกมาก ทีเนี้ยมันก็เกิดจากภาพที่คนมีความกังวลภาพเศรษฐกิจถูกไหม ฝั่ง demand side ดูกังวลมากขึ้นนะครับมันทำให้ราคาน้ำมันก็ก็ลงไปพอสมควรนะครับทีนี้สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับสกุลเงินฝั่งเอเชียเนี่ยนะครับหรือเศรษฐกิจฝั่งเอเชียเราเป็น energy importer เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะที่ราคาน้ำมันปรับตัวลงมาพอสมควรและเริ่มจากกลับทิศทางสูงขึ้นเนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ผู้เล่น ฝั่งที่เป็นผู้ค้าน้ำมันพวกนี้นะครับอาจต้องมีการเข้ามาซื้อนะครับด้วยอาจจะด้วยสมมติเรามองว่าแนวโน้มตัวราคาน้ำมันดิบอาจจะปรับตัวสูงขึ้นได้เพราะอะไรจีนมีการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ดีมาจะเริ่มกลับมาถ้าสมมติคนเริ่มมีมองเชิงบวกกับน้ำมันราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นได้ก็เนี่ยจะเริ่มเข้ามาซื้อเพราะฉะนั้น flow ซื้อน้ำมันตรงนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่อาจจะพอช่วยชะลอการแข็งค่าของเงินบาทได้บ้างนะครับทีนี้มันมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจพอดีไม่ได้ใส่ข้อมูลในกราฟ ช่วงก่อนที่จีนจะประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่เนี่ยนะครับเราไปดู position ของผู้เล่นตลาด ปรากฏว่า hedge fund นะครับหรือคนที่ไม่ได้เป็นแบบเป็น non commercial เนี่ยมีการ short short สัญญาของน้ำมันดิบไว้เยอะมากเยอะเรียกได้ว่าย้อนหลังไป สองสาม ปีเลยทีเดียวนะครับคือคนมันมัน bear มากอะเพราะว่าอย่างที่เราเห็นภาพว่าอะไรหนึ่งทุกคนก็คิดว่าภาพเศรษฐกิจอเมริกาจะไม่ดีซึ่งนำมาสู่ธีมของการเร่งลดดอกเบี้ยของ FED ถูกไหมเพราะฉะนั้นภาพ growth ดูไม่ค่อยดีจีนก็ดูไม่ค่อยฟื้นเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันทำให้คน bear กับหรือมองภาพน้ำมันค่อนข้างลบมากก็ไม่แปลกที่ short position มันจะเยอะมากในฝั่งของตัวน้ำมันทีเนี้ยความสำคัญคืออะไรธีมเริ่มเปลี่ยนหรือเปล่า ถ้าธีมเริ่มเปลี่ยนนึกภาพนะฮะคนที่ short ไว้ต้องมีการ unwind position ก็อาจจะเกิดภาพของ short squeeze ที่เรามองว่าช่วงสั้นเนี่ยอาจจะเห็นภาพที่ ถ้ามีปัจจัยอะไรเสริมเข้ามาราคาน้ำมันอาจจะปรับตัวสูงขึ้นได้ซึ่งอันเนี้ยโดยช่วงสั้นๆอาจจะมีผลที่ กดดันในฝั่งค่าเงินบาทอ่อนค่าได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นจาก flow ตรงนี้เราเลยมองว่ามันอาจจะช่วยชะลอการแข็งค่าได้แหละนะครับถัดมานะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเงินบาทได้รับอานิสงส์จากการที่ fund flow นักทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามาบ้านเราเยอะมาก เยอะอย่างไรผมให้เห็นภาพนี้คือช่วงกรกฎาคมช่วงกรกฎาคมคนก็ยังไม่สนใจหุ้นไทยถูกไหมสิงหาก็ยังไม่สนใจเพราะยังมีเรื่องประเด็นการเมืองแต่พอเริ่มการเมืองเริ่มนิ่งเรามีท่านนายกคนใหม่เรามีครม.ใหม่ทุกอย่างลงตัวนะครับมีการเดินหน้าตัวกองทุนวายุภักษ์หรือว่าการแจกเงินอะไรก็แล้วแต่นะครับความเสี่ยงการเมืองหายฝรั่งกลับมาทันทีซื้อหุ้นไทยสุทธิถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย
ครับ อืมสามหมื่นสี่หมื่น
เดือนเดือนกันยายน
ครับ
ใช่ หลายหมื่นล้าน
<chuckles>
เข้ามาทีเดียวคือเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยโฟลตรงนี้มันอาจจะพอบอกได้ว่ามันคือ
เยอะมาก ครับ
hot money ถูกไหมเพราะว่าช่วงที่หุ้นไทยลงไปต่ำๆเนี่ย คนก็จะบอกว่าปัจจัยพื้นฐานก็ไม่ได้ดีไม่ได้มีอะไรทำไมคุณไม่ซื้อถูกไหมถ้าคุณคิดว่าพื้นฐานเราดีเพราะฉะนั้นจริงๆถามว่าวันนี้ภาพปัจจัยพื้นฐานเศรษฐกิจไทยมันดีขึ้นจากเดิมแล้วหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการเก็งกำไรจากเรื่องความเสี่ยงการเมืองที่หายไป คนก็เลยเข้ามาเก็งกำไรตรงนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของตัวกองทุนรวมวายุภักษ์ด้วยนะครับที่ คนคิดว่า รัฐบาลนิ่งมีความชัดเจนเรื่องเรื่องของกองทุนรวมวายุภักษ์ก็เข้ามาเก็งกำไรเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเก็งกำไรเนี่ยพอกำไรแล้วระดับหนึ่งค่าเงินแข็งด้วยต้องมีการ
ครับ
take profit นะครับเพราะฉะนั้นในระยะสั้นเลยกังวลว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม sentiment จากเรื่องจีนมันเริ่มเบาบางลงไปแล้วบ้านเราไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมผมว่าเราน่าจะเห็นการชะลอตัวลงบ้างของตัวดัชนีหุ้นไทยนะครับแล้วก็อาจจะนำมาสู่เรื่องของการ take profit ในมุมของนักทุนต่างชาติเพราะฉะนั้น fund flow อาจจะมีมีออกไปได้บ้างแล้วนะ
อืม ครับ
อันถัดมาที่เข้ามาก่อนบอนด์เข้ามาก่อนหุ้นก็คือ flow ในฝั่งของบอนด์นะครับจริงๆตัว ตลาดบอนด์เนี่ยนะครับนักทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามาซื้อ สะสมมาเป็นระยะหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวผมหากราฟให้สักนิดหนึ่งจะได้เห็นภาพว่า
ได้ครับ
จริงๆในมุมของตัว flow บอนด์เนี่ยเขาก็เข้ามากันอพอสมควรนะครับสักครู่นะ นะครับจะได้เห็นภาพ อ่านี่อ่ะโอเค จะเห็นว่าในมุมของ flow bond นะครับคือเส้นสีเหลืองเนี่ยนักทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามาก่อนหุ้นแบบ นานแล้ว ธีมอะไร
อืม
ธีมหนึ่งที่ต่างชาติเข้ามาช่วงนั้นคือ FED อาจจะเร่งลดดอกเบี้ยประมาณสักช่วงเดือนกรกฎาคมอะไรเงี้ยมันเริ่มมีการ build up position ตรงนั้นแหละว่าเดี๋ยว FED ต้องเร่งลดดอกเบี้ยแน่นอนอ่าเพราะฉะนั้น FED เร่งลดดอกเบี้ยปุ๊บ mindset ของคนคือแบงก์ชาติแบงก์ชาติอาจจะต้องลดดอกเบี้ยด้วยอ่าเพราะฉะนั้นจังหวะนั้นเนี่ยดีเลยยังไงก็ซื้อบอนด์คนก็เข้ามาซื้อบอนด์ซื้อบอนด์เรื่อยๆนะครับปรากฏว่าค่าเงินบาทแข็งค่าด้วยเพราะฉะนั้นมันจะเป็น
<chuckles> ครับ
flow ที่เข้าทั้งบอนด์สั้นมาเรื่องของค่าเงินแล้วก็บอนด์ตัวกลางยาวหน่อยอ่ะก็เข้ามาเรื่องของการลดดอกเบี้ยของแบงก์ชาติบ้านเราไปนะครับทีนี้ปัจจุบันเนี่ยต้องเรียนตามตรงว่าเล่นไปกันเยอะแล้วนะ ถูกไหมเรายกตัวอย่างเช่นเราไปดูบอนด์สั้นก่อน
อืม
bond yield สองปีบ้านเราวันนี้นะครับอยู่ที่ประมาณในแถวสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สองเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าต่ำไหมก็ต้องเรียนตามตรงว่า สองจุดหนึ่งสาม นะ bond yield สองปีบ้านเราก็ถือว่าต่ำลงมาพอสมควรนะครับดอกเบี้ยนโยบาย สองจุดห้า แปลว่าอะไรแปลว่าตลาดเนี่ยกำลังคิดว่า หลังจากนี้ไปเนี่ยแบงก์ชาติต้องมีการลดดอกเบี้ยแน่ๆอย่างน้อย ห้าสิบ basis point ต้องเกิดขึ้นภายในสองปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มการลดดอกเบี้ยแบงก์ชาติผมว่าก็
ครับ
in the price อ่าหรือ price in ไปแล้วนะฮะ ดูบอนด์สิบปีบ้านเราบ้างอ่าบอนด์สิบปีบ้านเราวันนี้อยู่ที่ สองอ่ะผมตีเลขกลมๆ สองจุดห้า เท่ากับดอกเบี้ยนโยบายเป๊ะเลย นะครับนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าจริงตลาดมองว่าต้องมีการลดดอกเบี้ยถูกไหมเพราะว่าการถือบอนด์ระยะยาวเนี่ยเราควรจะได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าตัวดอกเบี้ยนโยบายระดับหนึ่งถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมมองว่าตลาดมันก็เล่นหลายๆธีมไปเยอะมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงอันนึงที่เราอาจจะเริ่มเห็นการ take profit ในฝั่งบอนด์ได้คือหนึ่ง คนเริ่มกังวลแล้วเอ้ยตกลงแบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ยหรือเปล่าอาจจะไม่ลดก็ได้
อืม
หมายถึงว่าปีนี้ที่คนคิดว่าแบงก์ชาติอาจจะมีการลดดอกเบี้ยไม่ว่าจะเป็นการประชุมเดือนตุลาคมหรือจะเป็นการประชุมเดือนธันวาคมอาจจะไม่ลดก็ได้อาจจะคงดอกเบี้ยได้นานกว่านั้นไปลดปีหน้าอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีการปรับ position นี้กันบ้างนะครับหรือ กระทบจากฝั่งอเมริกาแล้ว bond yield สิบปีอเมริกาก็ลงมาพอสมควรถูกไหมเพราะว่าคนคิดว่า FED จะเร่งลดดอกเบี้ยถ้าเกิดว่า ธีมมันเริ่มเปลี่ยนคนเริ่มมองว่าเศรษฐกิจอเมริกาก็ไม่ได้เลวร้าย FED อาจจะไม่จำเป็นต้องเร่งลดดอกเบี้ยไปมาก bond yield สิบปีอเมริกาอาจจะปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับทีนี้ ไหนๆลากมาถึงเรื่องของสิบปีอเมริกาแล้วผมเสริมนิดนึงคือในมุมของ bond yield สิบปีอเมริกาเนี่ยนะครับ อันนี้เอากราฟมาให้ดูเส้นเส้นสีฟ้า
ได้ครับ
bond yield สิบปีอเมริกาเราจะเห็นว่าเขาจะวิ่งตามอยู่สองอย่างในในที่เราเห็นธีมช่วงนี้นะครับก็คือหนึ่งเรื่องของ ปริมาณการลดดอกเบี้ยของ FED ในปีนี้นะฮะเส้นสีน้ำเงินเข้มก็เรียกได้ว่า price in ไปเยอะแล้วว่าปีนี้ FED ต้องเร่งลดดอกเบี้ย แต่เราจะสังเกตอย่างหนึ่งนะหลังๆเนี่ยเส้นสีเหลืองเริ่มเริ่มมีมีทิศทางสอดคล้องกับ bond yield สิบปีอเมริกาอันนี้คือการลดดอกเบี้ยของ FED ในปีหน้านะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตลาดเริ่มคิดว่า FED อาจจะไม่ได้ลดดอกเบี้ยลึกอย่างที่มอง คือตลาดมองว่าปีหน้า FED จบการลดดอกเบี้ยไปแล้วช่วงมาสักกลางปีอะไรเงี้ยสมมุติภาพมันเปลี่ยน นะครับบอนด์ยี่สิบปีอเมริกาผมคิดว่ามีความเสี่ยงที่จะปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับโซนที่ต้องระวังและอาจจะส่งผลกระทบกับ bond yield ทั่วโลกรวมถึงราคาสินทรัพย์ทั่วโลกเนี่ยคือสูงกว่า สามจุดแปด ถ้าเกิด bond yield สิบปีอเมริกาปรับตัวสูงขึ้นกว่าระดับ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอาจจะไปต่อในช่วงสั้นนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะชิ่งส่งผลมากับบอนด์บ้านเราด้วยแล้วก็น่าจะเห็นการ take profit บ้างเพราะฉะนั้นไล่มายืดยาวเนี่ยเพื่อจะบอกว่าการแข็งค่าของเงินบาทเนี่ยผมว่ามันอาจจะมีความเสี่ยงเหมือนกันนะที่น่าจะชะลอตัวลงได้บ้างในช่วงระยะสั้นถ้าเกิดปัจจัยพวกนี้มันเกิดขึ้นได้จริงอย่างที่เราประเมินไว้นะครับ
อืมโอเคได้ครับ